ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอนาคินสมบัติชัยอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่วันนี้นะครับ Roblox ก็ล่มนะครับ ก็คือล่มโดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยนะครับ คืออยู่ดีๆก็ตื่นมาปุ๊บล่ม แต่ถ้าเราเข้าไปดูใน Facebook เดี๋ยวผมตัดไปดู Facebook เขาดีกว่า เดี๋ยวผมจะห้ามเห็น สาม สอง หนึ่ง นี่ครับเรามากันแล้ว นี่ครับ คือ Roblox เขาอัพเขาเปิดคลิปใหม่ออกมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนนี่ครับ มันน่าจะเป็นเพราะอันนี้นะ มันก็เลยแบบนี้ เขาอาจจะอัปเดตอยู่นะครับ ชุดสวยเลยนะครับ นะครับ ผมแสดงความคิดเห็นไปแล้วว้าว เนี่ยครับ คือมันโคตรสวยนะครับ คือสวยจริงนะทุกคน เห็นไหมครับ เมื่อบันนี้ก็เลย คือเขาโคตรมีหลายอย่างอะ มันอาจจะเป็นเพราะอัปเดตนี้ทำให้เราเข้าเกมไม่ได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้ก็อาจจะเข้าไปดูได้นะครับ ก็คือเห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้คือเหมือนกับเขาจะอัปเดตใหม่ทำให้เราเข้าเกมไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากติดตามชื่อ Roblox ถ้าใครอยากติดตาม Facebook ของ Roblox พิมพ์ไปใน Facebook แค่ Roblox แค่นั้นแหละครับ มันแต่คุณต้องเอาอันที่มันติ๊กติ๊กแบบนี้ด้วยนะครับ ที่มันจะมีรูปหน้าโปรไฟล์ Roblox แล้วมันด้านหลังจะเขียนว่า Roblox แล้วก็จะมีรูปติ๊ก ก็คือมันจะบอกว่านี่คือตัวจริงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะอัปเดตมาอะไรมาใหม่ แบบอันนี้
Roblox, I'm David Guetta. I've played Ibiza, I've played Dubai, I've played Vegas, but you know where I haven't played yet? Roblox. Be sure to join me on Friday at four P M Pacific for the premiere. It's going to be like
นี่ครับ ก็อัปเดตเจ้าของเกือบจะหมดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะพอแค่นี้นะครับ นี่ถ้าใครอยากเล่นกดเล่นเกมได้นะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ ก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่สองนาทีสามนาทีก็เหมือนกับมาบอกข่าวสารหน่อยนิดเดียวนะครับ ก็คือสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ พอคนลงคลิปจะได้ไม่ต้องพลาดครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย